อัปเดต ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง สวัสดีค่ะ วันพุธที่ 19 พฤษภาคม 2564 มาพบกับอัปเดตพยากรณ์อากาศในวันนี้ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ หลายพื้นที่มีฝนตกพอให้ชุ่มฉ่ำและดับความร้อนลงไปได้บ้าง ทำให้ต้นไม้ใบหญ้า รวมถึงเกษตรกร เริ่มทำการเพาะปลูกอีกครั้งในปี 2564 นี้ แต่สภาพอากาศโดยรวมในบางพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีความร้อนอบอ้าวในช่วงเช้า หลังจากนั้นในช่วงบ่ายถึงค่ำจะมีฝนตก รวมถึงอาจมีลมกระโชกแรงและเตรียมพร้อมรับมือด้วย โดยในส่วนของพยากรณ์อากาศในวันนี้จะเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พยากรณ์อากาศในวันนี้ บริเวณภาคใต้ ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักเอาไว้ด้วยค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้น โดยพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง 20%ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ตาก น่าน พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ และลพบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศจะเห็นได้ว่าในวันนี้ทั่วทุกภาคจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และในบริเวณภาคเหนือและภาคกลางจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วย จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพ เนื่องจากในบริเวณประเทศไทยตอนบน ในช่วงเช้ายังคงมีอากาศร้อนอบอ้าว และจากนั้นในช่วงบ่ายถึงค่ำจะมีฝนตก สภาพอากาศที่แปรปรวนเช่นนี้ อาจทำให้หลายๆท่านไม่สบายไปได้นะคะ เพราะหากในวันนี้มีฝนตกชุกและตกนาน อาจจะไปสะสมกับมวลน้ำที่สะสมอยู่เดิมนั้น ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ และก่อนจะจบคลิปไป ขอพาทุกท่านไปตรวจสอบสภาพอากาศในวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 ซึ่งตามคาดการณ์นะคะ หลังจากวันที่ 20 พฤษภาคมเป็นต้นไป ฝนจะลดน้อยลงอีก นั่นจะเป็นเพราะสาเหตุอะไร เราจะพาทุกท่านมาอัปเดตกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ